นี่ตะไคร้ใบมะกรูด หัวหอมแดงแล้วก็พริกนะคะ เครื่องแกง มะเขือเปราะค่ะ ใส่ฟักนิดหน่อยผักชีลาวกระหล่ำต้นหอมนะคะ แล้วก็ใบอีตู่อยู่ข้างล่าง ไก่ค่ะไก่ ตำเสร็จเอามาคั่วก่อนนะคะ คั่วกับน้ำปลาร้านะคะ เนี่ยค่ะคั่วกับน้ำปลาร้าเด้อเนี่ยหอมเชียวคั่วเสร็จเอาไก่ลงค่ะ เห็นไหมคะ จุ๋มศรีจะใส่มะเขือเทศด้วยนะคะ เพราะว่าอยากให้มันเปรี้ยวนิดนึงค่ะ อันนี้แล้วแต่ความชอบนะคะ พอไก่เริ่มสุกหอมน้ำปลาร้านะคะ จุ๋มศรีจะใส่มะเขือเปราะนะคะ เพราะว่ามะเขือเปราะเขาค่อนข้างจะยากนะคะ ก็คือสุกยากเราจะใส่ลงไป อ้าวเดือดแล้วเริ่มหอมแล้วนะคะ ต่อไปเราจะมาใส่ปลาร้าก่อนนะคะ เอาแล้วแต่ความชอบอย่าเพิ่งใส่เยอะนะคะ เดี๋ยวเค็ม ต่อด้วยผงนัวค่ะ เอาสักครึ่งช้อนก่อนพอประมาณ ต่อด้วยรสดีสักช้อนหนึ่งค่ะอย่าใส่หลายเด้อค่ะแล้วซิมก่อน เดือดแล้วค่ะ ใส่ผักที่เหลือเลยนะคะฟักทอง เสร็จแล้วค่ะ แกงอ่อมจุ๋มศรีนะคะ โอ้ยนะ